ผู้ชายมักคบชู้นอกใจช่วงเวลานี้บอกเลยค่ะว่าผู้ชายนะคะมักจะแบบว่า ถอยห่างหรือห่างเหินจากผู้หญิงหรือแฟนของเขานะคะช่วงเวลานี้แหละค่ะโดยเฉพาะ3ช่วงเวลานี้นะคะอย่างแรกเลยค่ะช่วงความสัมพันธ์ที่เข้าปีที่3ที่4ที่5แบบนี้ใครกำลังเจออยู่บ้างคะช่วงนี้แหละค่ะบอกเลยเป็นเวลาที่แบบว่าความสัมพันธ์ค่ะมันเริ่มแบบไม่ค่อยตื่นเต้นแล้วนะคะขาดความตื่นเต้นเพราะว่าเข้า ช่วงแบบเราคุ้นเคยกันแล้วหรือมีความคุ้นชินกันมากจนเกินไปค่ะความแบบว่าเคยโรแมนติกเอยก็แทบจะไม่มีเริ่มจืดจางหายไปค่ะทำให้บางคนนะรู้สึกเบื่อค่ะหรือไม่พอใจเลยก็ว่าได้นะคะและพยายามมองหาความตื่นเต้นอะไรที่แบบใหม่ๆนะคะในความสัมพันธ์แบบนี้นะคะข้อที่2เลยค่ะช่วงเวลาที่มีปัญหานะคะหรือเวลาที่ทะเลาะกันบ่อยค่ะเมื่อความสัมพันธ์นะคะเริ่มมีปัญหานะหรือไม่เข้าใจกันบ่อยนะคะบางครั้งการนอกใจเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้นะคะเพราะว่าผู้ชายอ่ะเขาต้องการที่พึ่งทางด้านอารมณ์ค่ะหรือหาคนที่เข้าอกเข้าใจเขาในช่วงเวลาที่เขาโดดเดี่ยวหรือรู้สึกแบบว่าไม่พอใจในความสัมพันธ์นี้อยู่ค่ะ อย่างที่3เลยช่วงนี้นะคะสำคัญมากๆช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ในชีวิตเลยค่ะช่วงที่แบบว่าผู้ชายค่ะต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเช่นอะไรบ้างนะเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานหรือการถูกกดดันจากหน้าที่การงานหรือเข้าสู่วิกฤตวัยกลางคนค่ะอาจทำให้เขานะรู้สึกแบบพยายามค้นหาอะไรที่มันแปลกใหม่หรืออยากทดลองสิ่งอะไรที่มันแตกต่างไปจากเดิมค่ะหากคุณเริ่มรู้สึกถึงความแบบสัมพันธ์ที่มันเปลี่ยนไปแล้วหรือการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์แบบนี้แล้วอันนี้นะลองเปิดใจหันหน้ามาคุยกันหรือปรึกษาเพื่อทำความเข้าใจกันและกันใหม่เพื่อแก้ปัญหานะคะก่อนที่มันจะเกิดขึ้นนะคะและตัดไฟตั้งแต่ต้นลมนะคะ